สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time วันพุธที่ 17 พฤศจิกายน 2564 นะครับ คลิปนี้มาสรุปข่าวในช่วงรอบวันเช้าที่ผ่านมานะครับ ตอนที่แอดมินบันทึกคลิปวิดีโอนี้อยู่ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ มีข่าวสารต่างๆมาแจ้งรายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันโดยเฉพาะเรื่องของการ เตือนภัยแล้วก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ ไปเริ่มมาที่ข่าวแรกนะครับ ทางด้านของธนาคารกรุงไทยได้มีการออกประกาศแจ้งเตือน การปิดปรับปรุงแอปพลิเคชันเป๋าตังอีกแล้วครับท่านนะครับ เริ่มนะครับคืนวันที่ 18 พฤศจิกายนคือคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนวันพรุ่งนี้คืนวันพฤหัสที่ 18 5 ทุ่มครึ่ง ถึงเวลา 6 นาฬิกาหรือ 6 โมงเช้าของวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ เพราะนั้นใครที่จะทำธุรกรรมอะไร ผ่านช่องทางของแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือนะครับอาจจะกระเทือนถึงพวกกรุงไทย Next ด้วยก็ได้ แต่ว่ากรุงไทยแจ้งเฉพาะการปิดปรับปรุงแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ก็น่าจะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่า เมื่อ 3-4 วันก่อนก็เพิ่งจะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 11.21.1 นะครับ ถ้าแอดมินจำไม่ผิดประมาณนี้ นะครับ เพราะนั้นก็แจ้งข่าวนี้ให้กับประชาชนได้รับทราบนะครับ มีการแจ้งประกาศเตือนผ่าน เพจ Facebook กรุงไทยแคร์นะครับ ย้ำนะครับ คืนวันพฤหัส 5 ทุ่มครึ่ง นะครับ ไปถึง 6 โมงเช้าของคืนวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ แอปเป๋าตังปิดปรับปรุงนะจ๊ะ ไปดูของอีกหนึ่งธนาคารบ้างนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ได้มีการ แจ้งประกาศเตือนข่าวปลอมนะครับ ว่าธกส.ออกเงินกู้ก้อนใหญ่ผ่าน LINE Smart Cash Credit นะครับ กู้เงินได้สูงสุด 50,000 บาท เป็นข้อมูลเท็จนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้ก็ได้รับการ confirm จากท่านรองโฆษกรัฐบาลนะครับ คุณรัชดาธนาดิเรก ธกส.นะครับ ยืนยัน LINE Smart Cash Credit นะครับ และเบอร์โทร 025551005 ฟังดีๆนะครับไอ้เบอร์โทรเนี่ย 025551055 อันนี้ไม่ใช่เบอร์ของธกส.ซึ่ง 4 ตัวท้ายเนี่ยมันใกล้เคียงมาก แล้วก็ ไอ้บัตรสมาร์ทการ์ดเนี่ยนะครับของธกส.เองคือสมาร์ทการ์ด นะครับใครที่เป็นสมาชิกอย่างเช่นกลุ่มอสมอสสเนี่ยนะครับเขาจะใช้ชื่อแค่ว่าสมาร์ทการ์ด แต่ไอเนี้ยชื่อไลน์เนี่ยมันขึ้นว่า Smart Cash Credit นะครับแล้วก็เบอร์โทร 025551055 ไม่ใช่ช่องทางติดต่อของธนาคารธกส.นะครับโดยไลน์ของ ทางการของธกส.ก็คือใช้ชื่อว่า BAAC Family มีไลน์เดียวครับ B เป็นภาษาอังกฤษนะครับ BAAC Family สำหรับประชาสัมพันธ์ข่าวสารและลงทะเบียนในการขอรับสินเชื่อ และจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารติดต่อเพื่อทำสัญญาเงินกู้ต่อไป ส่วนเบอร์โทร ของธกส.จริงๆก็คือ 02 555 0555 ไอ้เบอร์ปลอมเนี่ย 02 555 1055 เห็นไหมครับ มันจะผิดกันที่ หลัก พันกับหลักร้อย นะ เพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีนะ จึงประกาศเตือนให้พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อและห้ามแชร์ต่อ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลสินเชื่อเพิ่มเติม ให้เข้าไปเช็คที่เว็บไซต์ของธกสนะครับ www.baac.or.th นะครับ หรือสอบถามที่เบอร์โทร 02 555 0555 นะครับ นี่คือของจริงนะ ส่วนของปลอมนั้นมันใกล้เคียงกันมากนะครับ จากธกสประกาศแจ้งเตือนเอาไว้ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ต่อเนื่องเลยจากเรื่องของ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ได้ ทำเป็นภาพขึ้นมานะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกัน เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นภาพให้แล้วกันนะครับ เสียเวลาตัดต่อหน่อยนะครับ คลิปนี้อาจจะไปอัปโหลดในช่วงบ่ายๆนิดๆนะครับ ซึ่งวิธีการสังเกตนั้นนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ทำเป็นภาพขึ้นมาให้ท่านผู้ชมดูตามภาพประกอบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแอดมิน จะขออนุญาต อ่านไม่รู้มันจะอ่านเห็นไหมตัวหนังสือมันค่อนข้างเล็กนะครับ นี่ครับตามภาพที่ขึ้นนะครับ รู้ได้อย่างไรถ้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ มีพี่สาวท่านหนึ่งที่อยู่อัมพวาเนี่ยก็โดนนะครับ เป็นเบอร์ที่แบบไม่รู้จักนะครับ โทรเข้ามาแล้วก็บอกอ้างว่าเราติดน่งติดหนี้จะให้ทำโน่นทำนี่นะครับ อ่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าวิธีสังเกตนะครับ เริ่มกันที่เรียกชื่อหน่วยงานผิด อ้างเป็นตำรวจสภ.เชียงใหม่นะครับ ตกคำว่าสภ.เมือง แบบนี้สภ.เมืองเชียงใหม่ แต่บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยศนั้นยศนี้จากสภ.เชียงใหม่ มันตกคำว่าเมืองไป อันนี้คือ ให้สังเกตว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับ หรือใช้ตัวย่อผิดเช่นสภ.ภูธรพนัสนิคมที่ถูกต้องคือสภ.พนัสนิคม ไม่มีคำว่าภูธร นะครับ เพราะว่าไอ้สอเสือพอสำเภาเนี่ยไอ้พอสำเภามันก็ย่อมาจากภูธรอยู่แล้ว นะครับ สถานีตำรวจภูธรอยู่แล้วนะสภ.เนี่ยนะครับ ปกติ การติดต่อก็ควรใช้โทรศัพท์สายปกติก็คือเช่น กรุงเทพก็ 02 นะครับ แล้วก็ 034 039 อะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่คนร้ายเนี่ยต้องการปกปิดเบอร์โทรจึงใช้การโทรผ่านระบบ LINE หรือ Skype นะครับ ซึ่งสามารถสร้างโปรไฟล์หลอกได้ด้วยนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึง หรืออาจจะเป็นเบอร์มือถืออะไรเงี้ย ซึ่งหน่วยงานราชการเขาไม่ใช้เบอร์ส่วนตัวโทรอยู่แล้วนะครับ ต่อไปครับหลอกว่าให้โอนเงินในบัญชีไปให้ตรวจสอบเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ ส่วนข้อเท็จจริงเงินในบัญชีไม่ใช่หลักฐานที่จะต้องส่งไปตรวจการตรวจสอบที่มาของการโอนเงินเจ้าหน้าที่ดูรายการเดินบัญชีจากธนาคารก็เพียงพอแล้ว คือเจ้าที่ถ้าเขาจะตรวจสอบการเดินบัญชีของเราเนี่ยเจ้าที่ขอข้อมูลจากธนาคารจบนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาให้เราเนี่ย โอนเงินอะไรไปนะครับ แล้วก็เน้นย้ำนะครับไม่มีหน่วยงานของรัฐที่ไหนใช้วิธีการโทรไปหาประชาชนเพื่อให้โอนเงินและที่สำคัญเป็นการโอนเข้าบัญชีของใครก็ไม่รู้นะครับอย่าลืมนะครับ ถ้ามันโอนจริงๆหรือบางทีเจ้าหน้าที่ตัวเจ้าหน้าที่เองบางคนนะครับย้ำว่าบางคนอาจจะอาศัยช่องว่างอาศัยความจิตตกความเป็นทุกข์ความเป็นหนี้ของพี่น้องประชาชนเนี่ยแล้วก็แอบอ้างตำแหน่งหน้าที่ตัวเองคืออาจจะเป็นข้าราชการจริงๆ แต่เวลาโอนเนี่ยไม่ได้โอนเข้า ชื่อบัญชีของหน่วยงานเช่นบัญชีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นโอนเข้าไปเป็นบัญชีสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนกรณีที่เคยเกิดตำรวจจราจรนะครับพอจับปรับปุ๊บ ให้โอนเงินบอกไม่มีเงินสดก็ให้โอนพอโอนแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อของสภ.นะครับสถานีตำรวจจังหวัดนั้นๆหรือไม่ใช่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่มันเป็นชื่อของ ตำรวจนายนั้นหรือเป็นของ สุภาพสตรีท่านอื่นซึ่งอาจจะเป็นภรรยานะครับอะไรแบบนี้อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับก็คือมิจฉาชีพถือว่าเป็นมิจฉาชีพเหมือนกัน ส่วนข้อแนะนำที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แจ้งเอาไว้ก็คือตั้งสติก่อนอันดับแรกนะครับถ้ามั่นใจว่าเราไม่ได้ทำตามที่เขาแอบอ้าง ก็ตัดสายไปเลยไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ หรือโทรกลับไปตรวจสอบที่หน่วยงานนั้นๆโดยสามารถหาเบอร์โทรที่ถูกต้องได้จากทาง Google นะครับถ้าเป็นหน่วยงานตำรวจสามารถค้นหาเบอร์ได้ ด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสมุดโทรศัพท์ตำรวจ ฟังให้ดีนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสมุดโทรศัพท์ตำรวจนะครับชื่อเป็นภาษาไทยนะเข้าไปใน Play Store App Store นะครับพิมพ์คำว่าสมุดโทรศัพท์ตำรวจแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งก็สามารถที่จะเช็คได้ว่า เบอร์นั้นมันเป็นของสถานีตำรวจไหนนะครับที่พัฒนาซึ่งตำรวจเขาพัฒนามาโดยกองสารนิเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store นะครับไม่ควรโทรเบอร์ที่เขาให้มาเพราะคนร้ายอาจจะใช้ IP Phone เปลี่ยนเบอร์ตบตาเรานะครับไม่ควรโทรกลับไปที่เบอร์นั้น แล้วก็นอกนั้นนะครับก็อย่าลนลานให้นำเรื่องไปถามคนที่ไว้ใจดูก่อนนะครับแล้วก็ไม่โอนเงินในทุกกรณีไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหน้าบุ๊กแบงค์ข้อมูลส่วนตัวแม้กระทั่งใบขับขี่ที่มันมี ฐานข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับอันนี้ก็ขอบคุณ ข้อมูลนี้จาก ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับหรือตำรวจสปอสตรนั่นเอง ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ดูตามภาพเลยนะ นี่ก็เป็นเรื่องที่แอดมินเอามาแจ้งเตือนภัยกันแบบรัวๆนะครับอีกอันนึงที่ต้องแจ้งด้วยก็คือเรื่องของการอนุมัติงบประมาณ 20,000 ล้านบาทให้กับสปสช.นะครับครม.เมื่อวานนี้ เป็นครม.สัญจรที่จังหวัดกระบี่ การอนุมัติวงเงินนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเยียวยาคนที่มีสิทธิ์บัตรทองใดๆผมต้องเบรกเอาไว้นะครับเพราะว่าโอ้โหตามแก้ข่าวกันไม่หวาดไม่ไหวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิปแฉว่าทำไมมันถึงมีข่าวปลอมเกลื่อน YouTube เดี๋ยวจะทำอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปีที่แล้วผมได้ทำแล้วเดี๋ยวผมจะทำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ 20,000 ล้านบาทนี้นะครับมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้กับสปสช.นะครับหรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อเป็นค่าบริการด้านสาธารณสุขรักษาโควิด -19 นั่นเองนะครับ ก็ เป็นการให้ภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโครงการปี 2564 รอบที่ 5 เพื่อชดเชยค่าใช้จ่ายให้กับสถานพยาบาลของรัฐและเอกชนรวมถึงผู้ให้บริการสาธารณสุขทั่วประเทศในการตรวจคัดกรองและรักษาพยาบาลผู้ป่วยโควิด -19 นะครับประกอบด้วย ค่าบริการตรวจคัดกรองผู้ต้องสงสัยติดเชื้อค่าบริการรักษาพยาบาลผู้ป่วยใน state quarantine ค่าบริการฉีดวัคซีนและค่าตรวจวินิจฉัยและรักษาภาวะลิ่มเลือดอุดตันจากการรับวัคซีนโควิด -19 นะครับ ซึ่งกรอบวงเงินนี้จะช่วยลดงบประมาณด้านการรักษาพยาบาลในภาพรวมเนื่องจากเป็นโครงการลงทุนในให้เกิดการบริการตรวจคัดกรองหรือป้องกันไม่ให้เกิดการติดโรค ซึ่งมีต้นทุนค่าใช้จ่ายน้อยกว่าการรักษาเมื่อป่วยแล้วรวมถึงยังเป็นหลักประกันทางด้านสังคมทางสังคมด้านสุขภาพกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับก็จะช่วยแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิดได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยอดวงเงิน 20,000 ล้านบาทนี้ อาจจะมีการนำไปพาดหัวข่าวว่าครม.เฮครม.อนุมัติแล้วเยียวยาผู้มีสิทธิ์บัตรทองได้ทุกคนอะไรแบบนี้นะต้องระมัดระวัง 20,000 ล้านให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับที่เขา ตรวจจุดคัดกรองซื้ออุปกรณ์การแพทย์นู่นนี่นั่นแหละนะครับ ระมัดระวังให้ดี นอกจากเรื่องของการเตือนภัยด้านต่างๆแจ้งข่าวด้านต่างๆแล้วไปดูเรื่องของ ประกันชีวิตหรือประกันภัยนะครับ เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรล่ะกรมธรรม์เจอจ่ายจบเนี่ยนะครับมีประเด็นดราม่ากระแสค่อนข้างแรงเพราะว่าบริษัทผู้เอาประกันเนี่ยนะครับพยายามที่จะยกเลิกแต่ทางคปภ.หน่วยงานที่ดูแล ไม่ยอมนะครับล่าสุดนี้ทางด้านของนายสุทธิพลทวีชัยการนะครับเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.นะครับได้กล่าวว่าจากการประชุมหารือกับนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยและคณะกรรมการบริหารทั้ง 11 ท่านเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคปภ.ยังยืนยันเรื่องห้ามยกเลิกเงื่อนไขการใช้สิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์ประกันโควิดสำหรับบริษัทประกันวินาศภัย แต่อนุญาตให้ 16 บริษัทที่ขายประกันเจอจ่ายจบ เสนอทางเลือกที่น่าสนใจในการปรับเปลี่ยนเงื่อนไข ความคุ้มครองตามกรมธรรม์โควิดเดิมหรือตามกรมธรรม์ภัยอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เอาประกันภัยทั้งนี้ลูกค้าต้องสมัครใจนะครับ ก็คือ ห้ามยกเลิกไอ้ที่ห้ามแน่ๆคือห้ามยกเลิกเงื่อนไขการใช้สิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์ ประกันโควิดสำหรับบริษัทประกันวินาศภัยอันนี้ห้ามเด็ดขาด แต่อนุญาตให้อีก16บริษัทที่มีการโฆษณาหรือมีการขายประกันแบบเจอจ่ายจบ ให้เสนอทางเลือกนะครับให้คปภ.พิจารณาได้มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการคุ้มครองได้แต่สุดท้าย ลูกค้าต้องสมัครใจเท่านั้นนะครับนอกจากนี้นะครับมาตรการช่วยเหลือจะขึ้นอยู่กับสถิติตัวเลขของแต่ละบริษัทเอง ซึ่งจะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำ และมีผลกระทบต่างๆรองรับในทุกมิตินะครับโดยจะเร่งเชิญบริษัทประกันวินาศภัยที่ขายกรมธรรม์แบบเจอจ่ายจบมาสอบถามและขอข้อมูลประกอบการทดสอบภาวะวิกฤตเพื่อประเมินความทนทานของรายบริษัทและระบบประกันภัยภายใต้สถานการณ์ความเสี่ยงจำลองสำหรับการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ รวมถึงอาจจะมีการพิจารณาให้บริษัทประกันรายอื่น เพิ่มเติมเข้าร่วมโครงการผ่อนผันปัญหาด้านสภาพคล่องที่จะจ่ายค่าสินไหมทดแทนประกันภัยโควิดโดยก่อนหน้านี้มี3บริษัทประกันที่มีปัญหาขาดสภาพคล่อง และขอเข้าโครงการคือบริษัทสินมั่นคงประกันภัยเดอะวันประกันภัยและบริษัทไทยประกันภัยซึ่งขณะนี้ทางไทยประกันภัยยื่นแผนเพิ่มทุนมูลค่า 5,000 ถึง 6,000 ล้านบาทมาแล้วส่วนอีก2รายที่เหลือกำลังยื่นเพิ่มทุน นะครับอันนี้ก็ถือว่า เอามาฝากแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่ไปซื้อประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบมานะครับทางคปภ.หน่วยงานที่รับผิดชอบเขาก็ พยายามที่จะ รักษาเอาไว้ไม่ให้มัน มีผลกระทบกับผู้เอาประกันภัยหรือประชาชนที่ซื้อประกันนั่นแหละนะครับ ไปทิ้งท้ายจากเพจ Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลังนะครับทางท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนะครับนายสันติพร้อมพัฒน์ ท่านได้เปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการ บริหารโครงการศูนย์ที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุแบบครบวงจรนะครับหรือ Senior Complex ใช้พื้นที่ราชพัสดุอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการว่ากรมธนารักษ์ กระทรวงการคลังได้ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ในการพัฒนาที่พักอาศัยผู้สูงอายุรามาธนารักษ์นะครับซึ่งเป็นการนำพื้นที่ราชพัสดุมาใช้เกิดประโยชน์ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ให้ความสำคัญเรื่องการดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะข้าราชการชั้นผู้น้อยและประชาชนผู้มีรายได้น้อยให้ได้มีความมั่นคง ในด้านที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ สำหรับการดำเนินโครงการศูนย์ที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุแบบครบวงจรนี้นะครับ ก็จะมีไว้เพื่อดูแลผู้สูงวัยเป็นโครงการนำร่องจัดสร้างที่พักอาศัยผู้สูงอายุรามาธนารักษ์ ขณะนี้ยังมีห้องคงเหลือจำนวน 407 ห้องนะครับจากจำนวนห้องทั้งหมด 921 ห้องหลังจากที่ได้มีการเปิดจองไปรอบใหม่แล้วเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมา 2517 กรกฎาคมถึง 1 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมานะครับใน 3 ระดับราคาตั้งแต่ระดับราคา 1.82 ล้านบาทนะครับ มีห้องคงเหลืออยู่จำนวน 60 ห้อง ระดับราคา 1.99 ล้านบาทนะครับมีห้องคงเหลือจำนวน 207 ห้อง ส่วนในระดับราคา 2.10 ล้านบาทนะครับเหลืออีกจำนวน 23 ห้อง จองเต็มหมดทุกยูนิตแล้วนะครับซึ่งเป็นที่นิยมสำหรับผู้สูงอายุและประชาชนที่มีรายได้น้อยที่จองเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอีกไหม จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันมีการเปิดจองไปแล้วนะครับแต่ว่า เดี๋ยวช่องทางการประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ชมลองติดตามเรื่องนี้ดูนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับที่จะเข้าชมก่อนตัดสินใจ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารด้านประชาสัมพันธ์ของโครงการผ่านช่องทางต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นทาง LINE Official แล้วก็ Facebook รวมถึงเพิ่มสื่อทีวีโดยใช้สื่อของรัฐนำเสนอความคืบหน้าการก่อสร้างรูปร่างโครงการ ซึ่งสร้างการรับรู้ให้สอดคล้องกับ พฤติกรรมนะครับของกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ เอามาฝากแล้วกันแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขามีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับเกี่ยวกับบ้านพักที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุเดี๋ยวแอดมินจะนำมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ในช่วงสรุปข่าวรอบวันเช้าของวันพุธที่ 17 พฤศจิกายน 2564 ช่วงบ่ายหากมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะนำมารวบรวมแล้วก็รายงานให้ทราบแต่ที่แน่ๆคลิปแฉหรือทำความเข้าใจว่าทำไมคลิปปลอมมันถึงออกมาเกลื่อน YouTube ออกมาเกลื่อน Facebook เขาทำขึ้นเพื่ออะไรเดี๋ยวแอดมินจะมีคลิปพิเศษให้อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วกันครับเจอกันคลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันสวัสดีครับ